สวัสดีครับ กลับมาแล้วกับ Bacon JameCo Channel ผม ซึ่งวันนี้เจมจะมาสอนเล่นทางด้านของ Quillen นะผม เพราะว่า patch เนี้ยทางด้าน carry เนี่ย เขาเอามาเล่นกันเยอะนะผมมีทั้งป่าแล้วก็เลนทางด้านของมังกรใหญ่นะเจมก็เลยจะหาตัวที่ล้วงง่ายๆ แบบชุดเดียวตายนั่นก็คือตัวที่เจมแนะนำก็คือ Quillen ครับผม Quillen ก็เป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเราได้ item หนึ่งสองสองแค่สองชิ้นนะก็สามารถแบบว่าตบฟรีแบบ ชุดเดียวตายได้แล้วผมไปก่อนที่จะไปชมกันฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยครับผม แล้วไปชมกันเลยครับผม
Politics is not about right and wrong. It's about winning and losing.
เล่น Quillen เราพยายามฟันหลังนะ
Power is everything.
เล่นด้วยนะได้ครับผม
Nothing is truly sacred. I will enjoy this.
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ฟาร์มไปฟาร์มไปน้อง
Politics is not about right and wrong. It's about winning and losing.
ใจเย็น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  โอ้ยทีมเราใส่กันเละทีมเราใส่กันไม่หยุดใส่กันรัวๆแบบไม่หยุดยั้งมันน่าจะ warp ในป้อมนะ ไป
I will enjoy this.
อืมไอ้เหี้ยการคำนวณ อันนี้เราออกอันนี้ก่อนแล้วค่อยออกคีได้นะ
Power is everything.
การกลางการกลางแหย่กลางแตกพอเลนอื่นแตกได้นะ
Oh.
อะไรของมึงนะฮะ ฮะ
You. I will enjoy this. The stench of morals pervades this place.
แล้วก็คีโอเค ไม่ต้องรีบแค่กันป้อมแค่กันป้อมมันเอาป้อมเรายากมาก เออแค่กันป้อมพอแค่กันป้อมพอน้องไม่ต้องรีบบวก
Nothing is truly sacred.
เฮ้ยข้างล่างไปอยู่เฮ้ยบวกได้นะข้างล่างอะใส่ดิ แม่งดิ โอ้โหกาลีนี่หว่าลืมดูระวังโดนงัดนะระวังโดนลิกเตอร์งัดในป่า คิดว่ามันจะรอดเหรอ เฮ้ยกลางกลางคนปลาไหลเออปลาไหลทำดีมากปลาไหลกลางบนกลางบนเลยยิงไวโอยิงป้อมไปแต่อย่าโดนอย่าโดนงัดเด้อ
Don't pester me with your filth.
โอ้โห ดึงกันมั่วไปหมดไอ้เหี้ยแล้วฮายามันแดดติดมันแดดติดคือติดติดคือแต่มันอันติข้ามไปได้โอ้โหกูก็นึกว่ามันจะอันติติดคืออีกยืนยืนรอซะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เวลาเนี้ยจะใกล้เป็นเวลาของเราแล้วน้องๆทั้งหลาย เฮ้ยข้างบนเหรอแปดวิแปดวิข้างบนแปดวิอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบดันคลิปเข้าป้อม อ่า แตกเชี่ย ได้สามพี่ได้สาม เลยดันเลยดันกลางเออดันกลางดันบนดันล่างไวโอกิ้งยิงล่างให้แตกน้องมันไม่มีใครไปกันแล้วข้างล่างอ่ะเออซัดไป สวย ไวโอฟาร์มเลยนกเนึกมังกรลงมังกรเล็กอ่ะค่ายหมดเออเอาเงินรวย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  โอ้โดนเทลแล้วไม่เทลมึงไม่ไปกันล่างวะกูถามจริง ฮัลโหล ไอ้เทลพี่แก่มาอยู่บนได้ไงวะ เคลียร์ล่างหน่อยเคลียร์ล่างหน่อยน้องอย่าปล่อย wave ฟรีน้อง ทุกคนว่าไหมมันมาได้ไงวะ ตอนนี้น่าจะชุดเดียวตายแล้วเราแรงจัดแล้ว อันนี้เราดักได้เรื่อยๆแล้วเราใส่แบบมันไม่มีใครกล้ามาแบบหยองแหยงกับเราละ มึงต่อยอีกหมัดหนึ่งนะ กูให้มึงต่อยอีกหมัดเดียวนะกูให้มึงต่อยอีกหมัดเดียวนะกูบอกแล้วว่ากูให้มึงต่อยอีกหมัดเดียวนะหมัดเดียวเคี้ยวโปเต้รู้จักว่าน้องบ้าว อุ้ย เฮ้ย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 มึงเกินไปป่ะมึงเกินไปป่ะเฮ้ยมันงัดไปแล้วมันหนีไม่ได้น้อง อุ้ย ตาย เฮ้ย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 มันโดนมังกรตันเอาเฮ้ยมันโดนตัดเลือดปลาไหลดูหน่อยปลาไหลปลาไหลปลาไหลมันไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีอันติมันไม่มีแดบมันไม่มีเฮียอะไรเลย
An enemy has been defeated.
ชุดเดียวเคียวโปเต้
You have defeated
มึงซ่าเหรอหูไม่เข้าเลยเชี่ยมกินอะไรเข้าไปอ่ะ เชี่ยมันมันกินอะไรเข้าไปอ่ะทำไมฟันไม่เข้าเลยวะ
Your team has destroyed a tower.
ฮัลโหลน้องมันกินอะไรเข้าไปอ่ะทำไมฟันไม่เข้าเลยอ่ะ
I will enjoy this.
Your team has destroyed a tower.
The stench
มันกินอะไรเข้าไปวะทุกคนเห็นปะ
pervades this place.
จริงๆไม่ต้องออกโอมิอาร์มนะออกดาบสองร้อยไปฟันแบบตัวบางเจว่าน่าจะคุ้มกว่า เดี๋ยวต้องมีคนมากันล่างนะฮายาน่าจะมาฟาร์มบู เฮ้ยระวังโดนงัด แล้วลากมาหากูทำเฮียอะไรล่ะเพื่อนโอ้โห
Make me come for you.
โวยโอ
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ย แม่งอย่างจี้เลยยี่ลากขากูเฉยแล้วมันไม่ลงข้างล่างไปอ่ะน้องรอดแล้วโอ้โห
I will enjoy this. For you.
เราไม่ต้องรีบ dash นะผมให้มันใช้ skill ก่อนแล้วเราค่อย dash ตามนะ
Too slow.
Your team has destroyed a tower.
Don't make me come for you.
โอ้ยตัวไหล
I will enjoy this. Oh.
ดอกเดียวเขียวโปเต้ไหมล่ะ
Politics is not about right and wrong. It's about winning and losing. Victory is inevitable.
ชุดเดียว ชุดเดียวให้
You die.
Your team has destroyed a tower.
อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งขอออกมาเล่นนอกบ้านไม่ได้แล้วนะ
Nothing is truly sacred.
Your team has destroyed a tower.
อันนี้แค่ทำ wave ก็น่าจะจบละเกมนี้
Ultimate.
ปล่อยน้องๆเล่นกันไปครับผม
An enemy has been defeated.
คุณรู้สึกมันไม่มี creep ใช่ไหมตรงนั้น
Don't pester me with your fairy tales of good and
Onslaught.
จี จี
evil.
Double kill.
You lost!
Your team. Victory.
ก็เรียบร้อยผมจบลงไปแล้วกับทางด้านของ Quillen นะบาเจอย่างที่เจมบอกไปเลยก็คือถ้าของมันสองชิ้นน่ะมันสามารถฟันชุดเดียวตายแล้วผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปอยากดูตัวอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมเดี๋ยวเจมมาทำให้ดูนะครับ bye bye สวัสดีครับ